หากมองจากฝั่งประเทศไทยที่จังหวัดตากนะครับไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านจะเห็นเมืองที่กลุ่มทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนหลายแห่งซึ่งเมืองเหล่านี้บางจุดเนี่ยถูกระบุว่าเป็นที่กบดานของกลุ่มขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์แหละครับโทรมาหลอกให้คนไทยโอนเงินล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ต่างๆในพื้นที่ชายแดนและเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากรวมทั้งขอให้เจ้าหน้าที่กสทช.ให้หารือกันครับเพื่อเตรียมตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามแนวชายแดนในฝั่งไทยทั้งหมดที่ส่งสัญญาณไปยังฝั่งประเทศเมียนมาเพราะอาจจะเอื้อต่อระบบออนไลน์แล้วก็การสื่อสารของกลุ่มทุนที่ผิดกฎหมายโดยทางฝ่ายไทยจะมีการวางแผนร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมียนมาและจีนด้วยนะครับ นอกจากนี้จะประสานกับผู้นำชนกลุ่มน้อยทั้งหมดในพื้นที่ลงทุนของกลุ่มชาวจีนเพื่อสร้างข้อตกลงในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนเบื้องต้นพบว่าเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ติดตั้งอยู่ตามแนวชายแดนส่งสัญญาณไปถึงฝั่งประเทศเมียนมาที่มีกลุ่มทุนจีนอยู่นะครับมีมากถึง173ต้นตั้งแต่ชายแดนไทยเมียนมาฝั่งอำเภอแม่ระมาดอำเภอแม่สอดไปจนถึงอำเภอพบพระจังหวัดตากเลยครับก็มีรายงานว่าช่วงประมาณ3เดือนก่อนหน้านี้ทางจีนเนี่ยมีการขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ไทยตามแนวชายแดนขอให้มีการจัดการกับเสาส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตดังกล่าวนะครับแต่ยังไม่มีการดำเนินการใดๆกระทั่งมีการพูดคุยในที่ประชุมไตรภาคีช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ ทีนี้พอพูดถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยครับอาจจะไม่ใช่แค่ทำให้บางคนเสียเงินเท่านั้นแต่อาจจะต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปด้วยอย่างกรณีที่เกิดขึ้นที่กระบี่เมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบศพชายที่ลอยอยู่ในทะเลใกล้กับป่าโกงกางจุดชมวิวเขาขนาบน้ำในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ทราบชื่อก็คือนายวุฒิศักดิ์ชัยวิเชียรมณีอายุ 42 ปีพอไปสอบถามพ่อผู้เสียชีวิตก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับบอกว่าก่อนที่จะมาพบเป็นศพเนี่ยผู้ตายเคยทักไปบอกลาพี่สาวที่อยู่กรุงเทพพ่อก็เชื่อว่าลูกน่าจะน้อยใจแล้วก็เสียใจที่แม่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินไปกว่า 200,000 บาทเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพราะผู้ตายทำงานอย่างหนักแล้วก็นำเงินเนี่ยส่งให้กับพ่อแม่ทุกเดือนครับจึงอาจทำให้คิดสั้นและส่วนตัวก็ไม่คิดว่าจะเกิดจากสาเหตุอื่นครับ
อายุประมาณ 40 ถึง45